รู้ไหมครับว่า clicker training อ่ะใช้เวลานานแค่ไหนในการสอน หนึ่ง อาทิตย์ครับ one week คุณสามารถสอน clicker training กับแมวคุณได้ ง่ายนิดเดียวครับผม clicker training คืออะไร clicker training มันคือการบอกน้องแมวอะครับว่าอะไรที่เราอยากให้มันทำโดยการสื่อสารกับมันด้วยการใช้เสียงคลิกจาก clicker นี่ครับ อันนี้คือ clicker มันพอกดปุ๊บมันจะทำเสียง แรงบันดาลใจที่ดีที่สุดก็คืออาหารขนมของกิน ถ้าเราทำเสียงคลิก ถ้าเรากดไปมันจะเสียงประมาณนี้ครับ ต้องให้อาหารมันด้วย คือเราจะใช้ clicker เนี่ยในการ mark วินาทีที่เราต้องการ เหมือนกับว่าค่อยๆทำให้มันเข้าใจว่าทำแบบเนี้ยเราจะได้อาหารทำแบบเนี้ยจะมีอะไรดีเกิดขึ้น นั่นก็คือได้กิน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มีทั้งหมด สาม ขั้นตอนครับง่ายๆ ในการที่จะใช้ clicker training อันนี้ให้ถูกต้อง ขั้นตอนแรกห้ามให้อาหารแมวแบบทิ้งไว้ แล้วก็มันอยากมาเมื่อไหร่ก็ให้มันมากินเอง ฝรั่งเขาจะเรียก free feeding เออ มันก็คือการที่แบบว่าเราเราเทอาหารไว้เยอะๆเลยแบบเนี้ย แมวมันหิวเมื่อไหร่มันก็เดินมากินเอง อิ่มเมื่อไหร่มันก็เดินไป อันนี้คือ free feeding ครับผม เราต้องเลิกทำอันนั้นก่อน เราต้องเอาแมวเราเข้า routine ถามว่า routine คืออะไร ก็คือเราต้องให้อาหารเป็นมื้อครับ เป็นเป็นเวลา เราต้องมีเวลาให้มัน ผมอ่ะให้ให้ Fred วันวันละสามมื้อ แต่ส่วนมากบางคนเขาก็ให้วันละสองมื้อกันครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่แมวพอดีไอ้ Fred มันยังเด็กอยู่มันก็เลยกินเยอะมั้งไม่รู้ หรือมันตะกละก็ไม่รู้ เราทำแบบเนี้ยมันจะช่วยให้หนึ่งคือแมวมันจะมาอ้อนเรามากขึ้น เพราะว่ามันรู้ว่าเราอ่ะเป็นตัวที่จะให้อาหารมัน เพราะฉะนั้นมันต้องมาอ้อนเราตอนที่มันหิว แล้วก็ถ้าถ้าเรา free feed อ่ะมันก็จะแบบไม่สนใจเราขนาดนั้น แล้วก็สองก็คือว่าพอเราใส่มันเข้า routine อาหารเป็นเวลาพวกเนี้ย body clock ของแมวครับพอมันเริ่มปรับเวลาได้ปุ๊บมันจะมีนาฬิกาของมันเอง ถ้าสมมติเราให้อาหารมันทุกเช้าตอนเจ็ดโมงมันก็จะมาทุกวันเลยตอนเจ็ดโมงเป๊ะๆมันจะรู้เวลาของมันว่าบอกโอเคนี่เจ็ดโมงแล้วมันต้องมีอาหารแล้วทำไมไม่มีอาหาร เพราะฉะนั้นนะครับก็แนะนำให้อาหารเป็นเวลาดีกว่าครับ มันจะได้มาอ้อนเรา แล้วก็จะสามารถรู้แล้วว่า schedule อะตอนช่วงที่มันหิวเราไม่ควรไป train เพราะว่าตอนนั้นอะมันจะไม่สนใจอะไรแล้วมันโฟกัสแค่อาหารมันต้องการกิน เพราะฉะนั้นไม่ควร train ตอนช่วงมันจะหิว เราควร train ประมาณแบบช่วงหลังจากมันกินข้าวแป๊บหนึ่งส่วนมากกินเสร็จ train แล้วค่อย play time ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะเหนื่อยไปก็ไม่สนใจอีกโอเค ขั้นตอนที่ สอง ครับ ขั้นตอนที่ สอง นั่นก็คือ charge clicker การ charge clicker คืออะไรไอ้พวกนี้มันไม่ได้มีแบตไม่ได้มีถ่านเลยนะ มันเป็นคำเรียกเฉยๆครับฝรั่งเขาเรียกว่า charge clicker การ charge clicker มันก็คือการทำให้แมวมันมันเข้าใจว่าทุกครั้งที่มีเสียง แปลว่ามันจะมีขนมมาหรือแบบของดีๆมา ต้องทำให้มันเข้าใจนี้ก่อนครับ ซึ่งทำยังไงง่ายๆเลยครับ เราก็แค่กดแล้วก็ให้ขนม แล้วพอมันกินเสร็จแป๊บนึงก็กดให้ขนม กดให้ขนม ทำไปประมาณสักสิบยี่สิบรอบประมาณเนี้ยครับ และถ้าหลังจากนั้นมันน่าจะเริ่มรู้แล้วเราลองแบบว่ากดแล้วก็ดูว่าแบบมันเริ่มหันหันซ้ายหันขวาหรือยัง ถ้ามันเริ่มแบบหันแล้วก็เอาคอขึ้นเลยวันนี้หรือแบบเหมือนพยายามหาอะไรสักอย่างแปลว่ามันเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยแบบมีเสียงนี้แปลว่ามันมันต้องมีอาหารแล้วดิ แล้วก็ให้อาหารมันด้วยนะครับ อย่าลืมให้อาหารมันด้วย ถ้าเรากดแล้วหลังจากแบบ ยี่สิบ สามสิบ ทีไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่เป็นไรครับ แค่สนใจอย่างอื่นอยู่ เอางี้ดีกว่า แต่ก็เราก็แค่ทำต่อครับทำอีกสักแบบ ยี่สิบ รอบก็ค่อยทำครับเอ่อ space ไปสักแบบวัน สอง วันก็ได้ แล้วหลังจากนั้นมันมันจะเริ่มรู้พอมันเริ่มรู้ปุ๊บเราก็ไปขั้นตอนที่ สาม ต่อได้เลยครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็คือการ mark จุดและว่าตอนไหนที่เราอยากให้มันทำตอนไหนที่เราต้องการให้มันทำอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าแมวเราชอบข่วนโซฟาเรา ทั้งทั้งที่เรามีแบบคอนโดแมวอยู่ข้างๆโซฟาด้วยซ้ำแต่แบบไม่ข่วนนั้นเลยทำไมมันต้องมาข่วนโซฟา พอมันไปข่วนคอนโดแมวแทนที่มันจะข่วนโซฟาเรา เราคลิกแล้วเราก็ให้อาหารมัน แล้วก็ทำอีกสักครั้งสองครั้งประมาณเนี่ยครับผมเชื่อว่ามันมันจะเริ่มรู้แหละว่าแบบว่าเฮ้ยแบบเราข่วนคอนโดแมวอ่ะเราได้อาหารมันดีกว่าเราข่วนโซฟานะแล้วมันจะเริ่มแบบหันมาข่วนคอนโดแมวมากขึ้น clicker training ครับมันสามารถช่วยให้เราสื่อสารกับแมวเราได้ดีขึ้น แล้วมันก็เป็นสิ่งที่จะช่วยในการฝึกสอนแมวให้ให้ง่ายขึ้นครับแล้วก็เร็วขึ้น จริง ๆ แล้วอ่ะแทนที่จะถ้าถ้าเราไม่อยากซื้อ clicker จริงๆอ่ะเราก็ใช้เสียงแทนก็ได้ครับ แต่ว่าข้อเสียของเสียงก็คือว่าบางครั้งเราไม่สามารถผลิตเสียงนั้นเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกครั้งได้ บางคนเขาชอบใช้แบบว่า good boy good girl อะไรมานี้ จริงๆมันก็ได้ครับ แต่ว่าเรามีโทนเสียงของเราที่แบบว่ามันขึ้นลงสูงต่ำอะไรพวกนี้ตลอด ซึ่งแมวมันก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์การที่มี clicker มันเสียงเดียวตลอดเวลา มันมันจะเคลียร์กว่าเยอะ แล้วก็อีกหน่อยก็สามารถสอนให้มัน finger targeting อันนี้ก็เป็น trick ที่ผมคิดว่าเป็น trick แรก ๆ ที่ควรสอนแมวเลยครับ มันคือการให้แมวมันเดินตามนิ้วเรา
Wake up. Good boy.
ซึ่งอันนี้มันก็จะเสริมไปอีกว่ามันสามารถแบบช่วย train trick อื่นต่อได้ อย่างเช่นแบบให้มันเข้ากระเป๋า
เอา Fred เข้ากระเป๋า Good boy.
ให้มันขึ้นไหล่ สอนให้ขึ้นตัก
อืม Good boy.
หรือว่าให้มันออกจากสิ่งที่เราไม่อยากให้มันอยู่
Good boy.
ก็ สาม ขั้นตอนง่ายๆครับผม ในการ clicker training อย่า free freeze ชาร์จ clicker แล้วก็ mark จุด ใครที่เคยทำแล้วเคยสอนแล้ว หรือว่าจะลองเอาไปทำแล้วเป็นยังไงบ้าง มาแชร์ประสบการณ์กันที่นี่ได้เลยนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขา train แมวกันยังไง หรือว่าใช้วิธีไหน train กันบ้าง เพราะผมเชื่อว่าแมวมัน train ได้ครับ แมวมันเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากอยู่แล้ว เราแค่ยังสื่อสารกันมันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่านั้นเองพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ